สวัสดีครับ ประเด็นล่าสุดวันนี้นะครับ แฟนบอลเขมรเดือดสุดจะทน หลังเห็นภาพโปรโมทชุดแข่งขันที่จะใช้ในซีเกม 2023 ชี้ว่าแบบเดิมๆ โปสเตอร์ไม่ทันสมัย ไร้ไอเดีย โดยชนิดกีฬาที่เป็นไฮไลท์ก็คือฟุตบอล เจ้าภาพได้ปล่อยภาพโปรโมทชุดแข่งขันที่จะใช้ในซีเกม 2023 แต่กลับโดนคนในชาติเข้ามา comment วิจารณ์ต่อว่าถล่มทลาย ฟุตบอลกัมพูชาเตรียมใช้ชุดแข่งแบรนด์ของชาติตัวเองวอลมันคอมพานีออฟคอลเลกชันทั้งชายและหญิง หลังคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมมีมติให้สามารถใช้ชุดดังกล่าวแข่งซีเกม 2023 อย่างไรก็ตามกลับเจอกระแสจากแฟนบอลไม่พอใจเป็นอย่างมาก จนเกิดการเปรียบเทียบชุดแข่งขันจากประเทศไทย ถึงขนาดอยากได้มาให้นักกีฬากัมพูชาใส่ในการแข่งขัน บางรายยังได้นำรูปโปสเตอร์ นักกีฬาไทยไป comment อาทิ ประเทศไทยไอเดียล้น คนเขมรก็มีแต่คนเก่งๆทำไมไม่ไปหามา อยากรู้นักออกแบบไม่มีใหม่เหรอ รอซื้อเสื้อใหม่ แต่สุดท้ายก็ไม่มีเสื้อใหม่ ใส่ใจหน่อยครับ อย่าขายหน้าเยอะ รับผิดชอบต่องานตัดต่อไม่ดี เจ้าภาพซีเกมน่าจะมีชุดใหม่เป็นเจ้าภาพ สุดท้ายเอาเสื้อเก่าๆมาแข่ง ซึ่งนี่ก็คือ comment บางส่วนของแฟนบอลชาวกัมพูชาที่ได้ comment เอาไว้ หลังจากที่ได้เห็นภาพโปสเตอร์โปรโมทกีฬาซีเกมปี 2023 นี้ เดี๋ยวลองมาฟังความคิดความเห็นของคนไทยดูนะครับ หลังจากที่แฟนบอลชาวเขมรออกมาดราม่าเรื่องชุดนักฟุตบอลของตัวเอง ความคิดเห็นแรกบอกว่า เดี๋ยวกำลังก๊อปจากไทยอยู่ รอแป๊บ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ใจเย็นๆ นักออกแบบกำลังศึกษางานจากไทยอยู่ เดี๋ยวก็เหมือนแล้ว เขาจะเคลมว่าเขาเป็นต้นแบบ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติเขมรชั้นทาสก็ไม่อาจจะตามไทยทันสักเรื่อง ยกเว้นเรื่องเคลม ยกให้เขาเลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า แต่ละคนแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศย่อมไม่มีความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เขาโดนความเป็นไทยกลืนกิน โดยที่ไทยเรายังไม่ทันทำอะไรเขาเลยนะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ลองไปหาดูที่กำแพงวัดดูนะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เดี๋ยวนักเตะไทยโดนเคลมอีก ใครอย่าอยู่แถวศรีสะเกษบุรีรัมย์เช็คที่อยู่นักเตะด่วน ท่านจะกลายเป็นเขมรทันที หากบอลไทยได้แชมป์ฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ที่กำแพงวัดมีแบบนี้ไหม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อีกละ เธอจะคลั่งรักเราขนาดนี้ไม่ได้นะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า แต่ของไทยปีนี้สวยจริงนะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เหมือนเด็กที่บ้านติดกัน แล้วเด็กบ้านหนึ่งอยากได้ของเล่น ที่อีกบ้านหนึ่งมีไปซะทุกอย่าง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ไปหาดูแบบจากโซนยุโรปบ้าง ใจคอจะอยากได้แถวบ้านหมดเลยเหรอ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า นักออกแบบมาเรียนงานที่ไทยอยู่ ยังไม่จบ ใจเย็นๆเขมรใจเย็น ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ร้องจะเอาอีกแล้วเหรอใจเย็นๆค่อยๆก๊อปความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเขาได้แบบที่ค้นจาก Google แล้วกำลังแกะสลักหินอยู่ใจเย็นๆความคิดเห็นต่อมาบอกว่าต้องเสื้อขยี้ใบความคิดเห็นต่อมาบอกว่าตัวละ35 บาท3ตัวร้อยมีกาวในตัวความคิดเห็นต่อมาบอกว่ากระสอบละ100แถวชายแดนมีเยอะแยะไปความคิดเห็นต่อมาบอกว่าดูดีๆไปโผล่กำแพงวัดบ้านเขาบ้างหรือเปล่าความคิดเห็นต่อมาบอกว่านี่ไงก่อนหน้านี้ถึงมีการเตือนห้ามนักกีฬาไทยสวมชุดกีฬาอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะแม่งขี้อิจฉานี่เองความคิดเห็นต่อมาบอกว่าการเปรียบเทียบการทำลายจินตนาการที่โหดร้ายมากแต่ฟันฝ่าผ่านไปย่อมนำสิ่งดีๆพัฒนาต่อไป ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าชุดไม่สวยไม่เป็นไรขอให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬาไม่โกงไม่ตุกติกเล่นตามกติกาสากลสดโปร่งใสไร้การโกงขอแค่นี้ละเพื่อนบ้านกันแค่นี้พวกคุณจะดูสง่าและสวยงามมากความคิดเห็นต่อมาบอกว่าวันๆไม่ทำอะไรคอยเปรียบเทียบแล้วก็มาอิจฉาอยากมีอยากได้แต่ของคนอื่นตายแล้วเกิดใหม่10 ชาติก็ไม่มีวันเจริญความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเราต้องไม่พูดถึงเรื่องของเขาที่มากระแสประเทศไทยดูเหมือนจะอาศัยความดังจากไทยนะพูดถึงมากๆก็ดังมากต่อไปเราจะลบออกหมดไม่กดดูหรือออกความคิดเห็นอะไรแล้วความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเอาเสื้อสงกรานต์สิสวยดีความคิดเห็นต่อมาบอกว่าตั้งแต่เพจท่องเที่ยวแชร์ชุดกัมพูชาแบบไทยๆแล้วนะก็ไปด่าเขาบอกไม่ใช่ให้รีบลบเดี๋ยวไทยมาเห็นมาขำเอาเวลารอเคลมของคนอื่นไปทำให้พัฒนาประเทศตัวเองดีกว่าไหมความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตนเองเป็น ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเป็นอะไรกับไทยนักหนาท่านความคิดเห็นต่อมาบอกว่าโรงเกลือไงวิ่งรถมาขนไปสิความคิดเห็นต่อมาบอกว่ามันคนละราคากันนะสูสูต้องหาสปอนเซอร์เองอย่าอยากได้ของไทยเลยทุกอย่างแทบจะอยากได้ของไทยเหลืออย่างเดียวจะสิงร่างพวกเราอยู่แล้วความคิดเห็นต่อมาบอกว่ารอแป๊บกำลังแกะสลักกำแพงหินอยู่ความคิดเห็นต่อมาบอกว่ารู้นะแอบเป็น FC ประเทศไทยอยู่บางทีก็แอบเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์แต่ไม่กล้าแสดงออกความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเหมือนเด็กมีปมด้อยพ่อแม่ไม่รักความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเหมือนย้อนอดีตไป 30-40 ปีที่แล้วเลยฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเดี๋ยวมันก็บอกว่าเราเลียนแบบมันอีกความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเขมรสมัยก่อนก็คงเป็นแบบนี้ถึงถูกสยามตัดทิ้งเลยเป็นที่มาของคำว่าตัดหางปล่อยวัดความคิดเห็นต่อมาบอกว่านักออกแบบหรือช่างแกะสลักหินครับที่กำลังลอกของเพื่อนบ้านอยู่พื้นที่กำแพงยังมีช่องว่างอยู่เหลือความคิดเห็นต่อมาบอกว่าอะไรอะไรก็ไทยก็ไทยฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นต่อมาบอกว่าขอมาเป็นประเทศไทยเถอะจะได้ใช้ทุกอย่างเหมือนไทยไม่ต้องเคลมให้เสียเวลา ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าคลาสสิกจะตายอยากได้ภาพไทยย้อนยุคแบบนี้จังเลยบ้านเรามีใครรับถ่ายไหมความคิดเห็นต่อมาบอกว่าก็บอกเขาไปดีว่าของไทยเคลมมาจากเขมรจะได้สบายใจ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าถ้ารอจะก๊อปก็กลัวจะไม่ทันใช้สมองตัวเองทีงานก็เลยออกมาได้แค่นี้ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเหมือนเด็กงอแงอยากได้นั่นอยากได้นี่จากเพื่อนความคิดเห็นต่อมาบอกว่ารวมประเทศเลยมะจะได้เหมือนกันทุกอย่างความคิดเห็นต่อมาบอกว่ามีอะไรบ้างที่เขมรไม่อยากได้อยากจะเป็นเจ้าของทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เป็นของไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าหาตามรอยจารึกบนกำแพงดิสวยจะตาย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าบินเท่าที่ไหวอย่าไปแซงอย่าไปแข่งกับใครจะได้ไม่เหนื่อยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าชุดนักกีฬาไม่มีบนกำแพงวัดเสียใจด้วยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าน่าสงสารเขมรนะอาภัพจริงๆตั้งแต่ผู้นำยันไพร่ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าประเทศนี้เกินจะเยียวยาจริงๆความคิดเห็นต่อมาบอกว่าชุดเหมือนกีฬาตำบลบ้านผมอ่ะนะแกวแกวความคิดเห็นต่อมาบอกว่าพวกเขาเริ่มอยากเป็นเจ้าของวัฒนธรรมไทยก็ตั้งแต่ละครบุพเพสันนิวาสได้ฉายนั่นแหละไม่อยากจะนึกเลยถ้าภาคต่อออกฉายคงน่าจะวุ่นวายกว่านี้แน่ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเอาพวกแกคือต้นตำรับไม่ใช่เหรือทำไมกากจังอะหรือพนักงานแกะสลักลาช่วงนี้เลยไม่มีแบบที่ข้างกำแพงสงสัยพนักงานแกะกำแพงมาเล่นสงกรานต์ไทยที่ข้าวสารความคิดเห็นต่อมาบอกว่ามันก็สวยในแบบของคุณจะเอาอะไรมากมายเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดความคิดเห็นต่อมาบอกว่าน่าเบื่อประเทศเพื่อนบ้านความคิดเห็นต่อมาบอกว่าอิจฉาได้ตลอดนะเพื่อนบ้านความคิดเห็นต่อมาบอกว่าก็เพราะความคิดแบบนี้แหละชุดประจำชาติเลยเปลี่ยนจากซัมปอตมาเป็นชุดไทยใส่สบายแบบไทยเพราะมองว่าของตัวเองไม่สวยความคิดเห็นต่อมาบอกว่านี่ขนาดก๊อปปี้มาหมดแล้วแฟนบอลยังไม่พอใจอีกคงต้องเคลมฟุตบอลเป็นของชาติตัวเองด้วยแล้วมั้งความคิดเห็นต่อมาบอกว่าก่อนที่ประเทศจะเจริญคุณต้องขอความช่วยเหลือจากประเทศอื่นก่อนทีนี้เป็นไงล่ะทำเองจริงๆออกมามันคนละคัดกันเลยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าทำไมไม่ไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นบ้างนะเป็นอะไรมากกับประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าก็ไร้ไอเดียทุกอย่างนี่ไงถึงตามเคลมของไทยอยู่เรื่อยๆแบบนี้พัฒนาคนในชาติตัวเองแล้วยกของของตัวเองขึ้นมาอวดสักทีอย่าเอาแต่รอก๊อปรอเคลมและนี่ก็คือความคิดความเห็นของแฟนกีฬาชาวไทยซึ่งได้นำเอามาให้รับชมรับฟังกันบางส่วนจบคลิปแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานและทางช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ